สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของการรายงานข่าวท้องถิ่นแม่ฮ่องสอนจากทาง Tonwan TV นะคะพบกับดิฉันรุจิราศรีมูลค่ะวันนี้เราพบกันในช่วงของอ่าเริ่มเข้าสู่ช่วงของประเพณีลอยกระทงกันแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะเราพบกันตรงกับวันศุกร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะเริ่มแล้วค่ะสำหรับกิจกรรมการทำบุญตักบาตรที่บริเวณหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์มีชีวิตเมืองแม่ฮ่องสอนหรือว่าที่บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะสิบห้าพฤศจิกายนนะคะเป็นวันเริ่มต้นของกิจกรรมการทำบุญตักบาตรที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะท่านสุรพลพนัสอำพลค่ะท่านก็มีดำริที่จะทำให้การทำบุญตักบาตรที่บริเวณหน้าตลาดสายหยุดหรือว่าหน้าตลาดเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะเป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะในวันนี้ค่ะท่านผู้ว่าของเรารวมถึงหัวหน้าส่วนราชการก็ได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรและจะมีการทำบุญตักบาตรทุกวันในช่วงเช้านะคะก็ขอเชิญชวนค่ะพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวนะคะถ้าหากว่า มีเวลานะคะก็ไปร่วมทำบุญตักบาตรกันได้ค่ะในช่วงเวลา หกนาฬิกาของทุกวันที่บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นข่าวของเมื่อวานที่ผ่านมานะคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะได้มีการประกอบพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายสุรพลพนัสอำพลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำหัวหน้าส่วนราชการนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งฝนหลวงณศาลาประชาคมศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีพิธีวางพานพุ่มและถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงก่อให้เกิดเทคโนโลยีฝนหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่ประสบภัยแล้งรวมทั้งปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรน้ำของประเทศจนเกิดเป็นโครงการพระราชดำริฝนหลวงสืบมาจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเผยแพร่พระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปได้รับรู้ซาบซึ้งในพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญคุณประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ซึ่งครบรอบปีที่ ห้าสิบแปด นับจากวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพ พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริในการคิดค้นวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการทำฝนหลวงและยังครบรอบปีที่ สิบเอ็ด นับจากวันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวงและกำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวงเพื่อจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติไทยต่อไป ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศที่ ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ วันพระบิดาแห่งฝนหลวงนะคะ